บริษัทในจีนที่เรากำลังจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับมีชื่อว่าบริษัทกวางตุ้งตงโพเพเปิลเรื่องของเรื่องคือเมื่อไม่นานมานี้ครับคุณหลินผู้เป็นประธานบริษัทนะครับได้ออกมาเผยว่าตัวเขาเนี่ยครับได้ออกนโยบายใหม่เกี่ยวกับการให้โบนัสพนักงานทุกคนในบริษัท นโยบายใหม่ที่ว่าก็คือการคูณจำนวนเปอร์เซ็นต์โบนัสตามระยะทางที่พนักงานคนนั้นๆวิ่งได้ โดยเกณฑ์ที่คุณหลินตั้งไว้ก็คือหากวิ่งได้ 100 กิโลเมตรต่อเดือนจะได้รับโบนัส 130% ของเงินเดือน หากวิ่งได้ 50 กิโลเมตรต่อเดือนจะได้รับโบนัส 100% ของเงินเดือน หากวิ่งได้ 40 กิโลเมตรต่อเดือนจะได้รับโบนัส 60% ของเงินเดือน หากวิ่งได้ 30 กิโลเมตรต่อเดือนจะได้รับโบนัส 30% ของเงินเดือน ทางด้านของคุณหลินนะครับก็ให้เหตุผลในการออกนโยบายนี้ว่า ตัวเขานะครับอยากให้พนักงานทุกคนในบริษัทมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะร่างกายที่แข็งแรงจะช่วยทำให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง ทางด้านของพนักงานกว่า100ชีวิตในบริษัทก็เห็นชอบกับนโยบายนี้ครับ ก็เลยไม่มีใครออกมาคัดค้านอะไร แต่ถึงอย่างนั้นก็มีกระแสดราม่าเล็กๆจากกลุ่มชาวเน็ตจีนอยู่บ้างนะครับ กลุ่มคนที่ดราม่านะครับก็มองว่าหรือว่าบริษัทกำลังเอาเรื่องการออกกำลังกายมาเป็นข้ออ้างในการลดโบนัสพนักงานหรือเปล่า เพราะเวลาในการทำงานของบริษัทคือ9โมงเช้าถึง3ทุ่ม แถมยังต้องทำงานถึง 6 วันต่อสัปดาห์ แล้วแบบนี้พนักงานจะเอาเวลาที่ไหนไปวิ่งให้ได้